โอเคนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับในช่อง ถัง Airsoftgun นะครับ วันนี้จะมาบอกการฉีดซิลิโคนบำรุงบีบีกันนะครับ ในฉบับมือใหม่นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาก็ฉีดได้สองวิธีนะครับ ก็จะ ค้างสไลด์ ฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะถอดสไลด์ออกก็ได้ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสองวิธีเลยนะครับ เริ่มวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือคนสำหรับคนทั่วไปที่เขาน่าจะทำกันนะครับ ก็ถอดสไลด์ครับ เคลียร์ปืนก่อนครับ ดึงแมกกาซีนออกครับ ขึ้นลำครับ ลั่นปืนทิ้งในทางที่ปลอดภัยครับ วิธีถอดสไลด์นะครับของรุ่น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ก็คือดันสไลด์มาถอยหลังครับ ให้ตรงกับร่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ดันออกครับ สักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้า คนที่นิ้วเล็กก็จะใช้นิ้วเนี่ยดันเจ้าตัวนี้ออกได้เลยนะครับ แต่ด้วยความที่นิ้วผมดันไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้ไขควงช่วยครับ ต้องดันมาให้ตรงล็อกของมันนะครับ ถ้าดันไม่ตรงล็อกมันก็จะถอดไม่ได้นะครับ ครับ แป๊บหนึ่งครับ แข็งนิดนึงครับ อ่า เห็นไหมครับ ถอดได้แล้วครับ จากนั้นให้เรา ดึงสไลด์เดินไปข้างหน้านะครับ แบบนี้ครับ ปืนก็จะแยกออกมาเป็นสองท่อนแบบนี้ครับ ซิลิโคนที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็ เป็นซิลิโคนบีบีกันนะครับ หรือว่า ถ้าซิลิโคนอเนกประสงค์ก็แบบนี้ครับ จะใช้ได้กับหลายอย่างนะครับ บีบีกันก็ใช้ได้ลูกเลื่อนประตูปืนจริงใช้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นซิลิโคนบีบีกันโดยเฉพาะก็ยิ่งดีนะครับ แต่จากที่ผม ศึกษามาแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้เล่นมานะครับ ก็เท่าที่ดูมานะครับ เขาบอกว่าห้ามใช้เจ้าตัวโซเน็กหรือว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ เพราะว่าจะทำให้ปืนพังได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ มาครับ ก็ฉีดตรงตรงนี้นะครับ ตรงลูกสูบครับ แล้วก็อุด ก็ระวังสปริงหลุดด้วยนะครับ เวลาฉีดนะครับ เมื่อกี้ไปเก็บสปริงมานะครับ จากต้องระวังสปริงตัวนี้หลุดด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนงานจีนนะครับ ของ ดับเบิลยู อี หรือว่า V เนี่ยจะไม่มีตัวล็อกสปริง guide rod ตัวนี้ครับ เราก็ค่อยๆฉีดครับ ไม่ต้องฉีดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะมันเกินไปครับ ครับ ฉีดแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะถอดชุดลำกล้อง แบบนี้ดึงออก แล้วก็เอามาฉีดก็ได้ครับ เดี๋ยวถอดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทีแรกบูทมันใส่อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เจ้า guide rod เข้าไปตรงนี้ครับ วีนะครับ จับ guide rod ค่อยๆจับนะครับ แล้วก็ดึงสปริงออกครับ มันจะมีตัวนี้ครับ ดันออกมาครับผม จากนั้นก็ถอดบูทประคองลำกล้องออกนะครับ ถ้าจะยกชุดลำกล้องออกนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆดันเจ้าตัวลำกล้องตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่ท่อในแบบนี้ก็ได้นะครับ โครงสูบก็ฉีดไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นวิธีใส่ลำกล้องกลับก็เอาตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปที่นี่ครับ ข้างหน้าปืนแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ใส่บูทครับ ประคองลำกล้องครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ ผมผมขอเรียกว่า guide rod แล้วกันนะครับ ใส่กลับเข้าไปครับ จับไปด้วยนะครับ เอ้ย ต้องหมุนบูทกลับมาก่อนนะครับ ทุกคน แล้วก็ใส่ตัว guide rod ลงไปให้ตรงล็อกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่สปริงกลับครับ แบบนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาตัวนี้ให้ตรงนะครับ อุ้ยอีกแล้ว ต้องระวังนะครับทุกคน ค่อยๆค่อยๆใส่นะครับ ยี่ห้อนี้ก็อย่าไปทำรุนแรงนะครับ เพราะระวังไอ้ตัวนี้กระเด็นหายได้นะครับ ก็จับประคองไว้นิดนึงครับ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกครับ แล้วก็มันอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคครับ ใส่ให้ตรงล็อกก็จะได้แบบนี้นะครับสุดแล้วก็ดัน ไปตรงร่องร่องเดิมเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวร่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาคันแขวนสไลด์นะครับ ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ครับ ดันให้ตรงล็อกนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกจะกดไม่เข้านะครับ เราก็กดลงไปเลยครับ เท่านี้แล้วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ลองทดลองดูครับว่าค้างสไลด์ได้ไหมครับ อ่าปกติแบบนี้คือปกตินะครับ ต่อไปมาดูที่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนจากที่ผมถามที่ร้านมานะครับ เอาที่สะดวกครับจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้นะครับ วิธีฉีดก็คือฉีดที่ยางปากแม็กตรงนี้ครับ หนึ่งหยดครับ แล้วก็วาล์วจ่ายครับ แล้วก็ตัวเจ้าตัววาล์วเติมครับ มันจะมียางโอริงอยู่ข้างในครับผม โอเคเรียบเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็คือแบบไม่ต้องถอดสไลด์นะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าเด็กๆนะครับ ที่กลัวปืนจะพังบ้าง หรือว่าไม่กล้าถอดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้ก็สามารถมาบอกต่อกันได้นะครับ โอเคนะครับ วิธีที่สองก็คือค้างสไลด์ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ ฉีดเข้าที่ปลายลำกล้องแบบนี้ครับ แล้วก็ที่ตัวสูบตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงเจ้าโครงตัวนี้นะครับผม แบบนี้ครับ อืม แล้วก็ปลดสไลด์กลับ ได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการฉีดซิลิโคนบำรุงบีบีกันนะครับ เดี๋ยวขอบอกเรื่อง safe อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วน่าจะบอกไม่ละเอียดเนาะ ก็ safe ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเวลาจะเข้า safe ก็อย่างที่บอกไปตามคลิปที่แล้วครับ ก็คือต้องขึ้นลำให้เจ้านกตัวนี้ง้างก่อนนะครับ ถึงจะ ผลักเข้า safe ได้นะครับ แต่ถ้า นกไม่ง้างนะครับ safe ล็อกนะครับผลักเข้าไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าฝืนนะครับ เพราะว่ามันจะ ทำให้ safe เนี่ย หักได้นะครับ จะต้องง้างนกก่อนนะครับ แล้วถึงจะเข้า safe ได้แบบนี้นะครับผม อ่าโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe หรือติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สำหรับวันนี้ถัง airsoftgun ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีครับทุกคน